สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mystery World กันอีกแล้วนะครับ ทุกคนครับ เมื่อวันก่อนผมเพิ่งดูคลิปนี้มาของช่อง Johnny Harris นะครับ คลิปชื่อว่า The Danger of Ignoring Julian Assange หรือถ้าแปลไทยก็คือความอันตรายของการที่เราละเลย หรือไม่สนใจเรื่องที่กำลังเกิดขึ้นกับคนที่ชื่อว่า จูเลียน อัสซานจ์อยู่นั่นเอง ซึ่งผมรู้สึกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ โดยเฉพาะสำหรับวงการสื่อ โดยเฉพาะสิทธิ์ของการที่เราสามารถเอาข้อมูลที่ถูกปิดบังอยู่มาเปิดเผยให้คนรู้ได้ วันนี้ผมเลยขอเอาเรื่องนี้มาเล่าให้ทุกคนฟัง โดยที่จะพยายามสรุปให้ฟังง่ายๆ ไม่ยาวเกิน แต่ถ้าใครอยากฟังข้อมูลเต็มๆ ฟังภาษาอังกฤษออกเนี่ยแนะนำให้ไปดูคลิปเต็มในช่องของ Johnny Harris เลยนะครับ ผมว่าเป็นคลิปที่ดีมากๆงั้นเรามาเริ่มกันตรงเรื่องจูเลียน อัสซานจ์ก่อนเลยนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้ว่าคนนี้คือใครด้วยซ้ำจูเลียน อัสซานจ์เนี่ยเป็นแฮกเกอร์ชาวออสเตรเลียคนหนึ่งที่สร้างเว็บไซต์หนึ่งที่ดังมากๆนะครับชื่อเว็บว่า WikiLeaks เป็นเว็บที่เปิดออกมาในปีคศ 2006 นั่นเอง เว็บ WikiLeaks มีหน้าที่เดียวเลยนะครับ ก็คือเอาข้อมูลอะไรก็ได้ที่คนส่งมาที่เป็นข้อมูลที่แบบไม่ควรจะเปิดเผย หรือเป็นข้อมูลที่ถูกรัฐบาลนู่นนี่ classify ไว้อยู่อย่างเงี้ย WikiLeaks จะมีหน้าที่เอาข้อมูลพวกนี้มาปล่อย ไม่ได้หมายถึงว่าเป็นคนที่ไปแฮกแล้วเอาข้อมูลนี้มานะครับ ก็คือหมายถึงว่าใครก็ตามที่ไปเอาข้อมูลลับๆพวกนี้ออกมาได้เนี่ย WikiLeaks จะยอมปล่อยให้โดยที่ไม่บอกว่าได้ข้อมูลมาจากไหน ก็คือยอมเป็นตัวกลางยอมเป็นนายหน้าให้ในการปลดปล่อยข้อมูลพวกนี้ทั้งหลาย โดยที่สิ่งที่แลกกลับไปก็คือ WikiLeaks ให้ความปลอดภัย 100% จะไม่มีทางบอกแน่นอนว่าใครเป็นคนให้ข้อมูลพวกนี้มา จูเลียน อัสซานจ์บอกเองเลยว่าแม้แต่ตัวเขาเองเนี่ยก็มีระบบที่ทำให้เขาได้รับข้อมูลมาแล้วไม่รู้แน่นอนว่าใครให้มาคือได้อย่างเดียวเลยและปล่อยอย่างเดียว แต่เว็บไซต์ WikiLeaks นี้ก็ยังไม่ใช่เรื่องใหญ่นะครับจนถึงในปีคศ 2010 เมื่อ WikiLeaks เนี่ยได้ปล่อยระเบิดลูกใหญ่ออกมาเลย ก็คือข้อมูลที่เป็นข้อมูลบ่งบอกเรื่องแย่ๆที่อเมริกาประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยทำในสงครามอิรักหรือสงครามอัฟกานิสถาน หรือแม้แต่เรื่องแย่ๆด้านอื่นๆเต็มไปหมดเลยที่อเมริกาหรือรัฐบาลอเมริกาเนี่ยทำมาแล้วหรือกำลังทำอยู่ด้วยซ้ำซึ่งในตอนปีคศ 2010 เนี่ยไอ้เรื่องนี้ออกมาก็เลยเป็นข่าวใหญ่เลยลองคิดภาพดูนะครับทุกคนในสมัยเนี้ยพวกเราเหมือนเราจะชินชาหรือเราจะรู้กันไปหมดแล้วว่ารัฐบาลนู่นนี่ประเทศนู่นนี่มันทำเรื่องแย่ๆเป็นเรื่องปกติอเมริกามันทำอะไรมันแบบมันเริ่มจะรู้กันเป็นเรื่องปกติแล้วก็จริงแต่ลองคิดภาพสมัยก่อนนี่เป็นเหมือนแบบเป็นครั้งแรกที่มันมีเรื่องแบบนี้มันตู้มออกมาจริงๆมีหลายคนไม่เชื่อด้วยซ้ำหลายคนด่าจูเลียน อัสซานจ์หรือด่า WikiLeaks เลยว่าแบบโอ้ยไอ้พวกทรยศต่ออเมริกาอะไรเงี้ยทั้งๆที่ไอ้จูเลียน อัสซานจ์ก็เป็นแค่คนออสเตรเลียนะไม่ใช่คนอเมริกาแต่นั่นแหละหรือหลายคนที่พอไปอ่านมาแล้วก็โอ้โหอเมริกามันแย่ขนาดนี้เลยเหรอก็เพิ่งมารู้เป็นความจริงครั้งแรกว่าประเทศตัวเองมันแย่ขนาดไหนก็เป็นเรื่องใหญ่เลยในตอนนั้นซึ่งสิ่งที่ถูกเปิดเผยออกมาใน WikiLeaks ผมจะขอไม่เอามาลงรายละเอียดในคลิปนี้นะครับลองไป search หากันเองได้มีคนพูดถึงเยอะแล้วเพราะมันค่อนข้างจะแบบทรหดนิดนึงนะครับโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับสงครามทั้งหลายเนี่ยแต่กลับมาที่เรื่องจูเลียน อัสซานจ์กันดีกว่าพอ WikiLeaks ไปเอาเรื่องกับอเมริกาแบบนี้แล้วเนี่ยทุกคนก็คงรู้ว่าอเมริกาด้วยฐานะที่เป็นประเทศที่มีพลังเยอะมากก็ไม่ยอมแน่นอนก็เลยต้องจับคนนี้ให้ได้ใครเป็นคนสร้างเว็บนี้ขึ้นมาในที่สุดก็ไปจับตัวจูเลียน อัสซานจ์มาจนได้เพราะจูเลียน อัสซานจ์ก็เป็นเหมือนเป็นหน้าตาของเว็บไปเลยทั้งๆที่เขาเป็นแค่คนปล่อยสื่อปล่อยข้อมูลออกมาด้วยซ้ำแล้วด้วยความที่อเมริกาจริงจังมากๆนะครับอย่างที่ทุกคนคงจะจินตนาการกันได้ว่าไปเอาเรื่องอเมริกาแล้วจะโดนขนาดไหน จูเลียน อัสซานจ์ก็เลยต้องตัดสินใจนะครับลี้ภัยไปแอบอยู่ในสถานทูตของเอกวาดอร์ที่อยู่ในกลางกรุงลอนดอนนั่นเองและด้วยความที่พอเป็นสถานทูตมันก็เหมือนเป็นพื้นที่แผ่นดินของประเทศเอกวาดอร์ประเทศอเมริกาหรือแม้แต่อังกฤษเองก็เลยไม่สามารถเข้าไปจับเขาในนั้นได้แต่ถึงไปจับในนั้นไม่ได้นะครับก็เอาตำรวจมาล้อมรอบรอไว้เต็มไปหมดเลยก็คือเอาง่ายๆคือไม่ต้องออกมาแน่นอนซึ่งก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับจูเลียน อัสซานจ์ติดอยู่ในตึกอันนั้นน่ะลองดูตึกเนี่ยมันเป็นแค่ตึกแค่นี้เองนะติดอยู่ที่นั่นน่ะถึงกับ7ปีถึง8ปีเลยด้วยซ้ำโดยที่ระหว่างเขาอยู่ในนั้นเนี่ยวิกิลีก็คอยปล่อยข้อมูลเพิ่มได้เรื่อยๆนะครับเขาก็เหมือน operate เว็บไซต์ของเขาผ่านการหลบหลีภัยอยู่ในเอกวาดอร์ embassy อันนี้เลยแต่ในที่สุดนะครับการที่จูเลียน อัสซานจ์ติดอยู่ในที่แคบแบบนั้นได้นานขนาดนั้นและยิ่งต้องแบกรับข้อมูลความเครียดเรื่องพวกนี้ได้เยอะขนาดนี้เขาก็เลยเริ่มมีปัญหาทางสุขภาพจิตเริ่มมีความเพี้ยนขึ้นมาก็เลยเริ่มทำตัวไม่ดีกับคนนู้นคนนี้บ้างที่เป็นคนของสถานทูตเอกวาดอร์และที่แย่ไปกว่านั้นคือผู้นำใหม่ของเอกวาดอร์เนี่ยกลับกลายเป็นหนึ่งในคนที่วิกิลีเคยเปิดโปงเรื่องแย่ๆไปแล้วด้วยเพราะฉะนั้นเขาเองเนี่ยก็เลยไม่ค่อยชอบหน้าจูเลียน อัสซานจ์อยู่แล้วในสุดหลังจากจูเลียนติดอยู่ในที่นั่นมาประมาณ 7-8 ปีนะครับก็เลยโดนไล่ออกมาจนได้แล้วก็พอออกมาปุ๊บก็เข้าคุกอังกฤษทันทีนะครับไม่ต้องถามเลยทีเดียวว่าจะทำอะไรต่อปัจจุบันนี้ก็เลยติดอยู่ที่คุกของอังกฤษนะครับกำลังรอศาลของอเมริกาตัดสินใจอยู่ว่าเขาจะติดคุกที่อเมริกาต่อหรือเปล่าซึ่งถ้าติดที่อเมริกาเนี่ยดูจากทรงแล้วน่าจะติดคุกเพิ่มไปอีก170 ปีนะครับก็คือเอาจนตายไปเลยเอาจริงๆสภาพของเขาตอนนี้เรื่องสุขภาพจิตเรื่องสุขภาพทั้งหลายของการติดอยู่ในที่แบบนี้ก็ค่อนข้างแย่มากๆแล้วพอมาถึงจุดนี้นะครับทุกคนก็คงสงสัยว่าทำไมไอ้คนเนี้ยที่เขาเป็นแค่คนออสเตรเลียเนี่ยที่มันแค่เป็นคนเอาข้อมูลพวกนี้มาเปิดเผยด้วยซ้ำไม่ได้ไปแฮ็กมาเองไม่ได้ไปขโมยมาเองขอเสริมนิดนึงนะครับเขาก็มีแฮ็กมาบ้างนิดนึงแต่ว่าในเคสการแฮ็กเนี่ยเขาจะติดคุกแค่5ปีเท่านั้นไอ้เรื่องที่เป็นเรื่องใหญ่เนี่ยคือการที่เขาเอาข้อมูลมาเปิดเผยนะครับแต่นั่นแหละครับคนที่ไม่ใช่คนอเมริกาด้วยซ้ำที่แค่มีหน้าที่เปิดเผยข้อมูลเนี่ยก็เหมือนเป็นสื่อธรรมดาสื่อหนึ่งแค่แทนที่จะเป็น CNN หรือ New York Times มันก็แค่กลายเป็นเว็บ WikiLeaks แค่นั้นเองทำไมคนที่เป็นแค่คนเปิดเผยข้อมูลเนี่ยต้องโดนคุกเยอะขนาดนั้นโดยที่ถ้าเรามาดูเคสของจูเลียน อัสซานจ์ว่าทำไมเขาถึงผิดขนาดนั้นได้นะครับเราก็จะมาเจอกับกฎหมายอเมริกาที่ถูกเขียนไว้นานมากแล้วตั้งแต่ช่วงประมาณสงครามโลกครั้งที่1เนี่ยแต่กฎหมายเนี้ยมันบ่งบอกว่าถ้าเราแค่ไปช่วยใครที่ทำผิดเนี่ยก็เหมือนเราผิดแบบเดียวกันเท่ากันเป๊ะเลยเพราะฉะนั้นการที่แค่เขาได้รับข้อมูลนี้มาแล้วเขาปล่อยข้อมูลมาก็ไม่ต่างอะไรจากการที่เขาเป็นคนไปขโมยข้อมูลมาเองเลยด้วยซ้ำแต่สิ่งที่มันน่าห่วงที่สุดเลยนะครับซึ่งเป็นประเด็นที่ผมอยากจะให้ทุกคนเข้าใจในคลิปนี้ที่สุดแล้วคือสิ่งที่จูเลียน อัสซานจ์ทำเนี่ยมันแทบจะไม่ต่างอะไรจากที่สื่อทุกๆสื่อเนี่ยก็ทำกันอยู่แล้วนะครับการที่เราได้รับข้อมูลมาจากคนคนหนึ่งโดยที่เราสามารถสัญญาได้ว่าเราจะไม่เปิดโปงว่าข้อมูลนี้มาจากใครเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สื่อเขาทำกันอยู่แล้วปกติพอทุกคนลองคิดดูว่าถ้าในโลกแห่งสื่อเนี่ยเราไม่สามารถเอาข้อมูลอะไรไปออกข่าวได้เลยโดยที่ไม่เปิดโปงว่าใครเป็นคนเอาข้อมูลมามันจะเหลือสักกี่คนเชียวที่จะกล้าเอาข้อมูลลับๆของรัฐบาลนู่นนี่ว่าใครทำอะไรแย่บ้างออกมาเปิดเผยใช่ไหมล่ะคือในเคสเนี้ยแล้วในเรื่องของจูเลียน อัสซานจ์นี่นะครับเอาจริงๆอ่ะสามารถพูดได้ยาวมากๆพูดได้ทั้งวันเลยใครจะชอบจูเลียน อัสซานจ์ใครจะชอบวิกิลีกชอบไม่ชอบ คิดว่าเขาดีไม่ดีอะไรยังไงเนี่ยผมว่ามันไม่ใช่ประเด็นสำคัญของเรื่องนี้เลยนะครับเพราะประเด็นสำคัญเนี่ยมันคือการที่คนคนหนึ่งอ่ะถูกจับเข้าคุกได้ขนาดนี้แค่เพราะเป็นคนปลดปล่อยข้อมูลหรือเป็นคนเอาความลับหรือเอาข้อมูลออกสื่อเรื่องนี้มันก็เหมือนเห็นได้ชัดเจนนะครับว่าเป็นการต่อสู้ระหว่างการที่รัฐบาลสามารถแอบข้อมูลอะไรเราได้สู้กับสิทธิประชาชนจะได้สามารถรับรู้สื่อได้รับรู้ข้อมูลความจริงของรัฐบาลได้สิ่งที่ทำให้จูเลียน อัสซานจ์ยิ่งน่าสงสารเข้าไปใหญ่นะครับก็คือการที่หลังจากวิกิลีกปล่อยข้อมูลพวกนั้นเอาจริงๆแล้วสื่ออื่นๆก็เอาข้อมูลนั้นไปปล่อยต่อเลยก็คือทำแทบจะไม่ต่างกันเลยนะครับเอาพวกเอกสารลับๆได้ออกมาปล่อยเหมือนกันว่าเนี่ยดูสิได้มาจากวิกิลีกแล้วแต่ว่าแค่พอเป็นจูเลียน อัสซานจ์เป็นวิกิลีกเป็นคนแรกที่ปล่อยออกมาก็เลยกลายเป็นคนที่ผิดเฉยเลยโดนเอาเรื่องได้ขนาดนี้เฉยเลยการต่อสู้เพื่อให้คนเรามีสิทธิ์ในการรับรู้ความลับหรือเรื่องแย่ๆที่รัฐบาลเราทำอยู่เนี่ยเป็นสิ่งที่ดุเดือดมาตั้งนานแล้วแล้วผมรู้สึกว่าเคสนี้เป็นหนึ่งในเคสที่สำคัญมากๆที่เราควรจะจับตามองกันว่าจะเป็นยังไงต่อเพราะเรื่องนี้มีสิทธิ์มีผลต่อวงการสื่อของทั้งโลกเราไปได้อีกยาวเลยขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้มาถึงจุดนี้นะครับเอาจริงๆเรื่องเกี่ยวกับจูเลียน อัสซานจ์หรือวิกิลีกเนี่ยมันมีอีกเยอะเลยถ้าใครอยากให้เล่าอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปเช็คกันมาให้ว่าสามารถเล่าได้หรือเปล่าเพราะบางเรื่องก็ค่อนข้างจะ sensitive ต่อ YouTube นะครับด้วยความที่ YouTube เป็นเว็บของอเมริกาการออกมาว่าร้ายอะไรอเมริกาเยอะเกินก็มีสิทธิ์ทำให้ช่องเราโดนแบนได้เหมือนกันนะครับแต่ก็จะพยายามหาเรื่องมาเล่าให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้คลิปนี้ก็คงมีสิทธิ์โดนเหลืองไปตามสไตล์นะครับแต่ว่าผมว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญเกินที่จะไม่เล่าถ้าใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe อย่างเช่นเคยถ้าใครมีข้อมูลอะไรอยากเสริมหรือมีข้อมูลอะไรอยากมาช่วยกันแก้ก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้เลยนะครับไว้เจอกันอีกทีคลิปหน้าส่วนตอนนี้ขอส่งคลิปต่อไปให้พี่หมอนก่อน
แล้วก็ก่อนจะจากกันในวันนี้เนี่ยนะครับผมเองเนี่ยนะครับก็รู้ดีว่าคนที่ชอบดู Mystery World อย่างช่องเราเนี่ยเราก็ต้องชอบหาความรู้อยู่แล้วถูกไหมแล้วทีนี้เองเนี่ยโลกณปัจจุบันเนี่ยนะครับผมมันก็เคลื่อนที่เร็วมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเองก็อยากให้ทุกคนเนี่ยอย่าหยุดที่จะเรียนรู้แล้วก็อย่าหยุดที่จะหา skill ใหม่ๆนะครับผมวันนี้เองเนี่ยก็เลยมีเว็บหนึ่งมาแนะนำนะครับเป็นเว็บคอร์สเรียนออนไลน์ที่เป็นคอร์สเรียนออนไลน์ที่น่าสนใจมากๆนั่นก็คือ Future Skill นั่นเองนะครับผมมีทั้งเรื่องของแบบ Business นะครับอยากหาทำธุรกิจก็มีเรียนเหมือนกันนะครับผมหรือ Creative เนี่ยอยากรู้ตัดต่อวิดีโอเป็นยังไงวาดรูปทำยังไงทำ 3D ยังไงก็ลองไปดูได้นะครับผมแล้วก็ถ้าอยากเรียนเรื่องการเขียนโค้ดเนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับแล้วก็มีคอร์สฟรีให้ลองเรียนด้วยแต่ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยนะครับผมเฮ้ยรู้สึกว่าอยากจัดเลยเนี่ยนะเราก็มีโค้ดมาให้ด้วยนะครับผมเป็นโค้ดลด 50% เลยนะครับสำหรับแพ็กเกจบุฟเฟ่เนี่ย1ปีคุณจะเรียนกี่คอร์สก็ได้เอาเท่าที่คุณไหวนะครับผมแต่อย่าหักโหมเกินไปไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเราจะ burn out นะครับโดยปกติแล้วเนี่ยเรียน 1 ปีนะครับผม 9,948 บาท ถ้าใช้โค้ดของเราเนี่ยเหลือเพียง 4,974 บาทกับโค้ด AFFX แล้วก็ตามด้วยคำว่า Mystery นะครับผม MYSTERY แล้วก็ตามด้วย W นะครับผมใส่เข้าไปเนี่ยนะครับหรือว่ากดที่ลิงก์ด้านล่างอยู่ใน description เลยก็ได้จะได้ไม่ต้องมาใส่เองนะครับแล้วก็มีอันนึงถ้าแบบโอ้ยอยากเรียนแค่บางอันไม่ต้องบุฟเฟ่ก็ได้เนี่ยก็คือโค้ด AFFX MYSTERYW แล้วก็1นะครับผมอันนี้สำหรับซื้อคอร์สปกติที่จะซื้อแบบคอร์สใดก็ได้คอร์สหนึ่งเนี่ยมันลดอะไรเท่าไหร่ไม่รู้แต่ถ้าใส่โค้ดนี้ไปด้วยหรือกดตามลิงก์ข้างล่างก็จะลดเพิ่มอีก100เลยนะครับผมก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ